สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านค่ะ ก่อนเราจะไปทำความสะอาดศาลาจำลอง เรามาดูต้นไม้ดอกสวยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ถ้ามันออกดอกนะก็จะเป็นแบบ สีเหลืองสวยมากเลยนะคะ FC เนาะมันจะออกช่วงไหนเนาะนะคะ FC เม้นเข้ามาหน่อยนะคะ มันเป็นต้นไม้ที่ออกช่อสีเหลืองๆรู้ชื่ออยู่นะคะ แต่มันจำไม่ได้แล้วมันนึกไม่ออกนะคะ FC นี่นะ เราจะไปดูต้นไม้สวยๆของเรานะโอ้ ไม่น่าเชื่อนะคะตี นี่ไง นี่ไง มันออกดอกหน้านี้ หมายความว่ายังไงนะซีนี่นะคะ ต้นอะไรนะ คูณสายรุ้งนะ นี่ออกเป็นสีแดงนะคะซี ตื่นเต้นมากเลยนะคะโอ้ถ้าเกิดมันเป็นฤดูออกตามฤดูมันเนาะมันจะไม่มีใบเลยนะคะซี ต้นคูณสายรุ้งนะซี ก็มาดูนะคะซีเรามาดู นี่โอ้ป้าที่บ้านเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวป้าที่บ้านจะเอา อะไรนะ แต่งกิ่งเนาะมาตัดนะคะพี่ดูเนี่ยดอกมัน แห้งแล้วเราต้องตัดกิ่งนะคะดังนั้นมันไม่แตกนะคะดูนะคะลำต้นตอนที่ป้าที่บ้านมาตัดนะคะนี่นะ มันแตกนะคะมันก็จะ ดอกใหญ่มากแต่ตรงนี้ เราต้องตัดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกุหลาบพันธุ์ใหญ่นะคะสีแดง เนี่ย มันโรยหมดแล้วนะ เราต้องมาตัดอีก มันจะมีรังนกอยู่ตรงนี้หายไปไหน ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว นี่นะคะนี่ เราต้องมาแต่งกิ่งใหม่ ตัดใหม่แล้วก็รดน้ำแล้วก็จะออกดอกนะคะที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนี่นะ โอ้โห ดอกหมดเลยนะคะซี นี่นะ นี่ถ้าปัจจุบันไม่มาส่องปัจจุบันก็จะไม่รู้นะเนี่ย ว่า ดอกกุหลาบมัน โรยแล้วนะ นี่ โรยหมดเลย เพราะความแห้งแล้งนี่แหละดูดิ หมดเลยนะคะจี เพราะความแห้งแล้ง แห้งแล้งไม่พอนะคะ แถมเมื่อลมก็แรงด้วยนะมันก็จะพัด อากาศ เย็นๆ อากาศมันก็จะเย็นแค่ตอนเช้านะคะจี นี่นะคะ ดอกกุหลาบแห้งแล้งหมดเลยนะจี โอ้โหนะคะ นี่นะคะก็ องค์ปู่ปาริขิตนาคราช ก็เขาบอกว่าอีกข้างหน้าอีกประมาณ วันที่10ขึ้นไปเนาะ เหมือนว่าจะ ไปทำความสะอาดกันต่อเลยนะคะ FC ไปทำความสะอาดกันต่อเลยค่ะ ชมดอกไม้สวยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูทำนี่แป๊บนึง เมื่อวานเรากำจัดมด กวาดมดมดเยอะมาก กวาดมดกวาดมด ว่าเรากำจัดมดไว้ หน้าแล้งเนี่ยลมพัดใบไม้ร่วง โอ้ย มันจะอยู่ได้ประมาณ3 วันนะหมดมันก็มาใหม่ ถู อย่างเดียว ตรงนี้พลาหน้าแรงมันก็จะ เย็นกว่าที่อื่น อย่างสิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปฏิทิเมนะมะนะโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปฏิทิเมนะมะนะโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปฏิทิเมนะมะนะโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ FC ขอพรได้นะคะ อากาศร้อนมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC จ้า